อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า MeloBlox กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะไอ้
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็คือในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเหมือนทาง map MeloBlox เนี่ยเขาจะมีอัปเดตนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาดูกันเลยว่าจะมีอัปเดตอะไรกันบ้างเราจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนั่นเองเนาะแต่ว่านะคะใครที่ชอบในส่วนของซีรีส์ไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยสามารถพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย ว่าอยากจะเห็นกันอีกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันเนี่ยสามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord ซึ่งในส่วนของ Discord เนี่ยจะอยู่ที่ใต้ description แล้วก็ชุมชน YouTube นะคะ ก็สามารถเข้ามาจอย เข้ามาเล่นเกมด้วยกันเยอะๆเลยนะคะ ก็หลังจากที่เข้ามากันแล้วเนี่ย อย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ได้รับยศกันด้วยนะคะ โอเค ก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการอธิบายอัปเดตกันเลยละกันนะคะว่าจะมีอัปเดตอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ โอเค ในส่วนของอัปเดตเนี่ยก็เหมือนจะเป็น new update ล่าสุดเลยนั่นเองนะคะ เมื่อวันที่ 21 ซึ่งวันที่ 21 เนี่ยก็น่าจะตรงกับเมื่อวานบ้านเราเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นวันนี้ของบ้านเขานะคะก็ในส่วนของอันแรกเลยก็จะมีในส่วนของระบบ quest นะคะ จากในโซน 1 2 แล้วก็ 3 นั่นเอง แล้วก็เหมือนจะมีร้านค้าอีสเตอร์ที่ได้ทำการ add เข้ามาด้วย มีในส่วนของไข่ Pufflet นะคะ ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ในส่วนของผู้เล่นที่เล่นบนมือถือเนี่ยจะมีในส่วนของระบบ Mobile Shift Lock นั่นเองก็คือคนที่เล่นบนมือถือเนี่ยจะมี Shift Lock ให้เราสามารถอันนี้ได้แล้วเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของความสมดุลเกี่ยวกับค่า stats อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค อะเดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของตัวละครเดิมของเราเนี่ยไปเล่นเลยละกันนะคะคุณผู้ชม นี่ map เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าสวยมากๆ โอเค ในส่วนของ quest เนี่ยเหมือนตอนนั้นจะยังไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถทำการคุย quest กับในส่วนของกัปตันโลลี่ได้แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นขอทำการดูในส่วนของร้านค้าหน่อยนะคะไอ้เจ้า A Keeper อะไรสักอย่างหนึ่งได้มาเป็นของรางวัลด้วย XP Potion Buff นะคะ ร้านค้าเหรอ อันไหนเอ่ย อันนี้จะเป็นระบบแบงก์ก็เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าต้องมาคุยกับไอ้เจ้าตัว Shopkeeper คนนี้หรือเปล่า มีอะไรขายไหมครับ ไม่มีนะคะ อันนี้จะเป็นพวกน้ำยา accessory ต่างๆ เนาะเหมือนจะไม่ใช่ร้านนี้ อาจจะเป็นตรงจุดอื่นนะคะ คุณผู้ชม ไหนดูซิ อันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนเดิมไหม นี่ไง H อ๋ออันนี้เหมือนเดิมนี่ใช่ไหมอันนี้อันเดิมฮะ ใช่ใช่อันนี้อันเดิมเนาะ อาจจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันทีหลังละกัน ตัว C มีอะไรให้เราอัพไหม ก็ไม่มีอะไรให้เราอัพนะคะคุณผู้ชม จัดไป เดี๋ยวเราจะไปทำการคุย quest กับกัปตันโลลี่นะคะ แล้วก็เหมือนคนที่เล่นแบบนี้เนี่ยใน MeloBlox เนี่ยจะเยอะขึ้นด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะทำการกดคุยได้แล้วใช่ไหมเอ่ย กดคุยได้แล้ว โอเค เฮ้ย เธอเนี่ยเหมือนคนที่กำลังตามหาการผจญภัยแบบใหม่เลยนะ พวกเราเนี่ยต้องการคล้ายๆกับ reduce the creature population around เหมือนต้องการที่จะแบบผลิตในส่วนของไอ้พวกแบบทรัพยากรนะคะคุณผู้ชมอะไรประมาณนี้เนาะรอบๆเมือง สนใจหรือเปล่า อือฮึ Let's see your value โอเค ก็เดี๋ยวขอทำการดูมูลค่าก่อนนะคะ ก็ในส่วนของตรงจุดนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องทำการฆ่าเจ้าพวก blobs เป็นจำนวน 50 ตัว แล้วค่อยกลับมาคุยกับกัปตันโลลี่กันอีกครั้งหนึ่ง โอ้พระเจ้า 50 ตัวเลยเหรอ มันไม่เยอะไปหน่อยเหรอเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอทำการโจมตีให้ดูเลยละกันนะฮะเอออีแอบเวลาตี โอเค ได้มาเป็นในส่วนของชุดเกราะนะคะ เวลาโจมตีเนี่ยมันเหมือนจะมีโอกาสสุ่ม drop ได้เป็นพวกแบบ accessories อะไรต่างๆ โอเค ในส่วนของอันนี้เหมือนจะมีการสอนด้วย equip your first skill นะคะ มันจะมีในส่วนของระบบ skill ด้วย คลิกตรงนี้ อ๋อ ต้องคลิกที่ช่อง อันนี้จะเป็น skill Swift Strike นะคะ โอเคทุกคนในส่วนของไอ้เจ้าตัวข้อมูลของเจ้าตัว Swift Strike ตัวนี้คือเราไปหาดูนะคะมันก็แปลไม่ค่อยถูกเหมือนกันก็เลยลองไปหาข้อมูลมาใหม่ดูเราไปแปลดูก็เหมือนไอ้เจ้าตัว skill นี้น่าจะเป็น skill ที่ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างจะแบบรวดเร็วอีกด้วย ในส่วนของศัตรูเนี่ยจะไม่เห็นในส่วนของ skill นี้นะคะ skill นี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายตามอาวุธต่อการโจมตีนะคะอยู่ที่ 92.7%เลย ในส่วนของแต่ละครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.6 วินาทีนะคะในการโจมตีเนาะ ในส่วนของ cooldown skill นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 วินาที แล้วก็จะใช้ mana นะคะอยู่ที่ประมาณ 15 นั่นเองนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของระดับถัดไปเนี่ยจะทำความเสียหายเนาะคุณผู้ชมต่ออาวุธเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 95.4%นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของการโจมตีต่อครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.6 วินาทีด้วยกัน Deals lightning damage นะคะทำความเสียหายเป็นเกี่ยวกับแบบเป็นพวกแบบติดสถานะไฟฟ้าอะไรประมาณนี้เนาะ เออ โอเค ในส่วนของตรงจุดนี้เนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่าทำการอัพ skill ยังไงนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังละกันอ๋อมีตัว M ให้เราอันนี้ด้วย อ๋อ โอเค skill ก็จะดูได้จากตรงนี้เลยนั่นเองฮะ skill เนี่ยจะเป็น skill ของตามสายอาวุธนะเนาะไม่ว่าจะเป็นสายดูวินอาวุธคู่ อันนี้จะเป็น2มือหรือว่าขวานนะคะ อันนี้มีทั้งดาบและก็โล่ที่เราได้บอกไปจะมี skill เฉพาะของมันด้วย skill ต่อไปก็จะเป็น skill Worldwide 1นะคะ คือมันยังเป็นขั้นหนึ่งอยู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวขอทำการลองใช้ skill ดูกันก่อนนะคะ นี่โอ้โหต่อยอย่างรัวเลย ในส่วนของการตี skill นี้ต้องทำการกดคลิกที่ลูกเมาส์นะคลิกที่ลูกเมาส์เนาะ นี่ ในส่วนของ cooldown มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ นี่แน่ นี่ต่อยรัวๆนี่ฮะ level up แล้วด้วย ขอทำการกดตัว C ดูหน่อยสิฮะ มี skill มี stat point อยู่ที่ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะขอทำการอัพเป็นค่า strength ทั้งหมดเลยละกัน โอเค โห เป็นแบบที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม อันเนี้ยข้อมูลคือแบบรายละเอียดเยอะมากๆ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอทำการสวมใส่ inventory กันก่อนละกันเนาะ หมวกก็เดี๋ยวเราไปใส่หมวกกัน กดคลิกนะคะ แล้วก็กดวางนั่นเอง ตอนนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะ นี่เวลาใส่จะมีเป็นแบบ <laughs> อันนี้ด้วยนะคะ เป็นของชุดเกราะเลย โอ้โห แต่มันอาจจะ lag นิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็ได้มาเป็นอันเดิมนะคะ คุณผู้ชมสามารถเอาไปขายได้นะ โอเค damage นี้ damage ดี ชึบชึบโอเค นี่แต่ดูๆไปหน่อย นี่แน่ฮะ kill ตั้ง50ตัวถือว่าเยอะมากเลยนะ Minor Healing Potion โอเค เราเหมือนจะได้ potion มานะฮะ Potion Slot Empty อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราต้องทำการสวมใส่เป็นพวกแบบน้ำยากันก่อนนะคะ ในส่วนของช่องน้ำยาเนี่ยจะอยู่ที่ Inventory ก็กดคลิกแล้วก็วางตรงนี้เลย อันนี้จะมีให้ค่า armor อยู่ที่ 18 อันนี้ดีกว่านะคะ อันนี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนละกัน เปลี่ยนได้ไหม อันนี้เปลี่ยนยัง เปลี่ยนไม่ได้นะคะต้องกดออกก่อนแล้วก็กดใส่ใหม่นะคะ โอเค ได้อยู่ จัดไปเดี๋ยวขอทำการฟาร์มตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมดูจากโซนแล้วน่าจะฟาร์มนานอยู่เหมือนกันแน่เลย 50 กว่าตัวนะคะ อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะค่อยกลับมาเจอกันอีกทีตอนที่เราทำการ kill หมดเลยแล้วกันเนาะ
Meanwhile.
โอเคทุกคนคะในตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือต้องทำการกำจัดเจ้าตัวบล็อกอีก 2 ตัวเท่านั้น บอกเลยนะคะว่าฟาร์มแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือแบบ อ่ะ เรียบร้อย 50 ตัวครบแล้วนะคะในก่อนอื่นก่อนที่จะไปทำการส่ง quest เนี่ยเดี๋ยวขอทำการกิน potion ให้ดูนะคะ ดูเลือดของเราให้ดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ที่ประมาณ 22/35 กดกินในส่วนของเลือดเข้าไปนะคะ เพิ่มเลือด มันเนี่ยจะเป็นการ heal ให้เราแบบรัวๆเลยนะคะ จนกว่าเลือดเราจะเต็ม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเดี๋ยวขอทำการอัพ skill ค่า strength ก่อนละกันเนาะ ประมาณนี้ตอนนี้คือเราเลเวล 4 เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวให้ดู inventory กันก่อนนะคะ inventory ที่ได้มาคือเยอะมากๆ ในส่วนของชุดเกราะเนี่ยเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยจากการ drop จากไอ้เจ้าตัวพวกบล็อกนะคะ อันนี้จะมีการเปอร์เซ็นต์ที่ 5%ที่จะเจอในส่วนของทองเนาะ แล้วก็ 3 cooldown reduction อันนี้เหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขอทำการเปลี่ยนละกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของไอ้พวกนี้เนี่ยจะมีการ drop อาวุธออกมาด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เฮ้ย มี Candy คือ 4%ค่าโชคดีเหรอ งั้นเอาอันนี้ดีกว่า เพิ่มความโชคดีไปด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำยาเนี่ยจะมีเป็นแบบMinor Healing เป็นน้ำยา heal เนาะ แล้วก็น้ำยา mana นั่นเอง ก็ประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆ โอเค อันนี้อ๋อก็เหมือนจะดีนะคะ แต่ว่าอยากได้เป็นค่า luck อะไรมากกว่านี้ก่อน เผื่อจะได้ดับของดีๆอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอา quest เนี่ยไปส่งให้กับกัปตันโลลี่กันเลยคิว50 blob นะคะ อือฮึ นั่นแหละสิ่งที่ฉันหมายถึง ให้เราเนี่ยไปที่ในส่วนของร้าน Shopkeeper ในเมืองนะคะ ต่อไป ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถขายในส่วนของไอเทมนะคะให้กับเขาได้เพื่อซื้อไอเทมได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ค่อยกลับมาหาฉันอีกทีละกัน ได้เลย ให้เราเนี่ยไปที่ร้าน Shopkeeper นะคะคุณผู้ชมน่าจะเป็นการไปขายของซะมากกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Quest นั่นเอง โอเคฮะ นี่ Shopkeeper จะอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองนะ นี่ ไหนดูซิ เราจะซื้ออะไรดีเราเอามาขายดีกว่าเนาะ เราจะขายเป็นพวกแบบไอเทมที่ไม่ได้ใช้กดคลิกเท่านั้นฮะ ก็จะเป็นการขายให้เลย Life per kill อุ้ยเมื่อกี้มีเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยนะฮะ อะไรที่ไม่ดีก็ขายไปเลยนะคะคุณผู้ชมก็จะได้มาเป็นเหรียญสีน้ำตาลค่ะซึ่งในส่วนของอาวุธแต่ละชิ้นหรือว่าสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยที่อยู่ในแบบนี้เนี่ยจะราคาแตกต่างกันไป ดูได้จากการชี้ที่ไอเทมเลยเนาะ โอเค อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ถุงนี้ก็ไม่ดีนะคะไม่มีถุงบางถุงที่ได้เป็นแบบเหรียญเงินด้วยนะคะ ไหนดูนี่ถุงไหนเอ่ย ไม่มั่นใจนะคุณผู้ชมว่าถุงไหน โอเค แล้วก็อันนี้อ่ะกำลังคิดอยู่มันเหมือนจะดีนะคะ ขอทำการเก็บไว้ก่อนละกัน แล้วก็อันนี้ก็กด sell ไปเลย นี่ เราเนี่ยก็จะได้มีเงินอยู่นะคะ เวลาดูเงินของเราเนี่ยก็ดูตรงที่ในส่วนของช่อง inventory นะคะ อยู่ตรงทางด้านล่างขวามือเลยจะมีการบอกจำนวนเงินของเราด้วยเนาะ แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถเอาจำนวนเงินพวกนี้เนี่ยไปทำการซื้อไอเทมได้จากร้านค้า shop ตรงนี้เลยนั่นเอง อันนี้คือเราเหรียญไม่พอนะคะ ก็เลยยังซื้อไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าจะมีน้ำยาให้เราซื้อด้วยนะคะ โอเค อาจจะเราลองไปทำการคุย quest ต่อไป กับในส่วนของกัปตันโลลี่กันดู อันนี้คือ quest เราเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค ก็ complete นะคะ ก็ไปทำการส่ง quest ให้กับกัปตันโลลี่นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยคือเราอยู่ตรงโซน Sunny Forest นะคะ เยี่ยมมาก อันนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าในส่วนของแบงค์เนี่ยมันก็สามารถทำการแชร์ให้กับแต่ละตัว character ของเราได้นั่นเอง ให้เราเนี่ยไปทำการดูแล้วก็ค่อยกลับมาหาฉันอีกทีละกัน โอเค อ๋อ ในส่วนของแบงค์เนี่ยจะคล้ายๆกับแบบ สมมติเราสามารถสร้างตัว character ของเราได้หลายตัวใช่ไหมคะคุณผู้ชมถ้าจำกันได้ เราเนี่ยสามารถเอาไอเทมจากในส่วนของ ID ที่แบบโหดๆแล้วเนี่ย มาทำการเก็บไว้ในแบงค์แล้วก็ค่อยมาทำการแชร์ให้กับในส่วนของตัว character ของเราซึ่งเป็นตัวอื่นได้นั่นเอง อ๋อ เข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวขอทำการเก็บเอาไว้ก่อน สิ่งที่เราไม่ใช้อย่างไอ้เจ้าสิ่งนี้ เก็บเอาไว้ โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะมีหลายช่องให้เราเก็บนะคะ แต่ว่าต้องเสีย Robux นั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเนี่ย โอเค แล้วก็ visit the bank แล้วไม่ใช่เหรอ เออ เรา visit the bank แล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ชึบ อ่ะ โอเค อ่ะ กดอะไรไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เข้าไปในแบงค์แล้ว อือฮึ เอ๊ะ quest ทำไมมันไม่ขึ้นแฮะ ไม่เข้าใจ หรือว่ามันไม่ใช่แบงค์ตรงนี้เหรอ แต่ว่าแบงค์มันก็มีแค่อันเดียวนะคะทุกคน หรือว่าเราลองเอา quest ไปส่งดูไหมเผื่อมันอาจจะ bug อยู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม refresh อันนี้คือป้าย top นะคะ ซึ่งจะทำการ refresh เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอา quest ไปส่งดูไม่มั่นใจว่าได้หรือยัง ยังไม่ได้แฮะ อ้าว เพิ่งมาได้เลยนะ โอเค อ่ะ กดคุยไปเลยฮะ เฮ้ย คุณแน่ใจนะคะว่าคุณรู้เกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับไอ้เจ้าพวกอาวุธเนี่ย ดังนั้นก็ช่วยหน่อย ช่วยทำการกำจัดหรือว่า killing นะคะฆ่าไอ้เจ้าตัว Blobby นะคะ ต่อไปเป็นจำนวน 35 ตัว ซึ่งเราเนี่ยสามารถตามหาได้ตามเขาเรียกว่าอะไรนะสะพานนั่นเองแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการข้ามผ่านพวก blobs ไปก่อน ก็เข้าใจแล้วขอทำการกด continue แล้วก็ต้องขอจบซีรีส์ในส่วนของแบบMeloBlox เอาไว้ประมาณนี้แต่ขอทำการลองไปดูเจ้าตัว Bloppy ดูก่อนนะคะว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรเนาะ อันนี้คือเจ้าพวก blob นะคะ Bloppy เหรอ Bloppy Bloppy นะคะพวกนี้ใช่ไหมอันนี้คือพวก blob นะคะเห็นเขาบอกว่าต้องผ่านไปก่อน นี่เหรอ อุ้ย Bloppy นะคะคุณผู้ชมจะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย โอ้โห มันตีแรงไหมลองตีดิอือหือ ไม่ไหวฮะ โอ้โห ค่อนข้างจะตีแรงอยู่พอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ Bloppy เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ด้วย แต่ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แบบนี้ โอเค ใครที่อยากจะลองมาเล่นไอ้เจ้าแบบ MeloBlox เนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ map นะคะ เอาไว้ที่ใต้ description หรือว่าคลิปวิดีโอนี้ ก็สามารถมาลองเล่นกันได้เลย เป็น map ที่ค่อนข้างจะดีมากๆ แนะนำให้ลองมาเล่นนะคะ เป็นแบบแนว MMORPG ที่อยู่บน Roblox นะคะ สามารถเข้ามาเล่นได้ทั้งบนมือถือด้วยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม